สวัสดีครับ ผมโอภาสนะครับ บ้านและที่ดิน วันนี้พามาชมที่ดิน ห้าสิบ ตารางวานะครับ อยู่ที่คลอง ยี่สิบสอง นะครับ ตำบลศีรษะกระบือ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับนี่ แปลงนี้นะครับ ทางเข้านะฮะ ตรงนี้นะฮะ จากหน้าโครงการเข้ามาประมาณ เก้าร้อย เมตรนะครับ มาถึงแปลงนะครับ มาถึงแปลงที่ดินนะครับ แต่จากหน้าโครงการไปหาถนนเลียบคลอง สิบหก ก็ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับ ถึง ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากคลอง สิบหก นะครับ แต่ขึ้นที่คลอง ยี่สิบสอง นี่ฮะ หมุดอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ เลขอะไร ห้าแปด เจ็ดศูนย์ หรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะครับ หรือ ห้าสามเจ็ดศูนย์ เห็นหมุดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูอีกหมุดนึงตรงนั้นครับ ถนนหน้าแปลงนะครับ นี่ถนนหน้าแปลงกว้าง สิบ เมตรนะครับ เป็นถนน หินลูกรังนะฮะ ก็สภาพเข้าออกได้นะฮะ เข้าออกได้อยู่นะครับ รถกระบะก็วิ่งสบายเลย รถเก๋งก็อาจจะค่อยๆมาหน่อยนะครับ นี่ฮะ อีกหมุดหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุดไกลนู่นฮะ ตรงขวดที่ปักไว้สองขวดครับ เดี๋ยวเดินไปดูก็ได้ครับ เอ่อ ที่นะครับ เป็นที่นานะครับ ต่ำกว่าถนนประมาณสัก ประมาณสักหกสิบเซนได้นะครับ ประมาณการว่าหกสิบเซน หน้ากว้าง สิบสอง เมตรนะครับ แล้วก็ลึก สิบแปด เมตรนะครับ แปลงนี้ค่อนข้างหน้ากว้างนะครับ นี่ฮะ ในนี้หลังแปลงนะครับ มาหาเสานี้นะครับ แล้วก็ ไปเสาตรงนู้นนะครับ หลังแปลงมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่ เป็นถนนจัดสรรเหมือนกันนะครับ อีกเส้นหนึ่ง ถนนจัดสรรด้านหลังนี้กว้างประมาณหกเมตรนะครับ เส้นนี้จะกว้างหกเมตรนะครับ มีเสาอยู่นะครับ แต่ไม่มีสายไฟนะครับ แต่ถ้าจะดึงไฟมาก็ดึงได้นะครับ ดึงเข้ามาแล้วก็เข้าแปลงได้เหมือนกัน เพราะว่ามีเสาแล้วนะครับ ดึงเข้ามาตามเสาได้ นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เสนอขายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ด้วยนะครับ ดาวสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ผ่อนสบายๆเดือนละพันกว่าบาทนะครับ อาจจะมันพันสามพันสี่นะครับ นะครับ สามปีสี่ปีก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าใครอยากผ่อนนะครับ ดาวสูงหน่อยครับ หมื่นห้าพัน นะครับ ผ่อนเดือนละพันกว่าบาทนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ห้าสิบ ตารางวานะครับ หน้ากว้างนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ ถนนหน้าแปลง กว้าง สิบ เมตร ถนนหลังแปลงกว้าง หก เมตรนะครับ ติดถนนสองฝั่ง นี่ครับ อีกเสาหนึ่งตรงนี้ ก็ที่ดินนะครับ หันหน้าทางด้านทิศตะวันออกนะครับ แปลงนี้หันหน้าทางด้านทิศตะวันออก หน้ากว้างสวยอยู่นะครับ ถ้าจะตักเป็นโคกหนองนาก็ทำได้นะครับ ขุดบ่อแล้วก็ดินขึ้นมาตักโคกก็ได้ครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ สำหรับใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ